สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็อยู่กับช่อง Tj Channel นะคะเราจะมาเล่นเกมนี้เลยค่ะ นี่เกมนี้เลย นี่ไอพวกโฆษณาทุกคนก็อย่าไปสนใจเลยค่ะ
เราสามารถพูดได้เหรอคะ
ใช่ขวัญพูดได้ได้แขกรับเชิญของเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาสร้างตัวของทันจิโร่กับ
เนซุโกะ
คานาโคคานาโอะ
คานาโอะ
คานาโอะค่ะ
แล้วก็
แค่นี้ นี่ค่ะก็หาทรงผมเลยค่ะ ทรงผมคานาโอะอยู่ไหนนะเอ่ย นี่ค่ะ สีดำสีสายรุ้งมีด้วยเหรอ โนโน แล้วก็นี่ เอาเป็นนี่เลยค่ะ สวยแล้วสิ แล้วก็เอาเป็นตานี้ละกันค่ะ เอ๊ะใช่ปะเนี่ย อืม หน้าตานี้แหละค่ะ นิ้ว นิ้วคานาโอะเป็นงี้ละกัน อืม นี่ค่ะ หน้าตากำลังตกใจ หรือว่าจะเอาอย่างนี้ อืม แบบนี้ดีกว่าท่านผู้ชม โอเค แบบนี้จะไม่มีอะไร เบาเสียงดีกว่า เบาเสียงดีกว่า ก็ อืม เสื้อผ้าคานาโอะก็
กดยังไงเหรอ
เสื้อผ้าคานาโอะก็เอ่อคิดกัน หาไม่เจออยู่ไหนเนี่ย มีหรือเปล่า โอ้ยทุกคนเสื้อผ้าคานาโอะไม่มีอ่ะท่านผู้ชม สวยละ ขอขอตัวไปหาก่อนท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราก็เจอของชุดของคาอานาโอะแล้วนะคะ อ้าว เอียงนี่ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกางเกงกางเกง กางเกงทันจิโร่ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายคลิป เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปเกมนี้นะคะ เราจะเอาตัวทันจิโร่มาผสมกับคานาโอะ โอเค กางเกงคานาโอะอ๋อ ก็ต้องเป็นกระโปรงของคานาโอะ นี่ นี่ไม่เกี่ยวของ รองเท้า เอ้ยถุงยางไม่มี เอ้ยไม่ใช่ถุงยาง น่อง ถุงน่องเออ ส่วนรองเท้า นี่แบบนี้ เดี๋ยวขอตัวไปรับชมโฆษณาก่อน โอเคท่านผู้ชมเราก็ได้อันนี้แล้วนะ นี่ กิน อ้าว เดี๋ยว น่อง อ๋อ เป็นแบบนี้ อ๋อโอเค ขนุเซเว่นโอ้ my god นี่นะ ก็ อุ้ยหัวหมูป่า
อีกแล้ว
นี่นี่ของทันจิโร่ด้วย ไอเขาเรียกอะไรอะ หน้ากากคุมภัย ก็น่าจะ มีแค่นี้เนาะอ๋อนี่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ เรามีแล้ว โอเค ก็คงจะ มีเท่านี้แหละ
เรายังไม่มีเลยค่ะ
โอเค save yes
ต่อไปแต่งตัวเป็น
ต่อไปค่ะ ทันจิโร่ค่ะ แต่งตัวเป็นทันจิโร่
แต่ว่าเราจะ
ทันจิโร่นี่ผิวจะประมาณ ทันจิโร่ผิวประมาณ ประมาณนี้ค่ะ ทรงผม ทรงผม นี่ อ๋อ สีแดง อ๋อ นี่มันทรงผมคนอื่น สีแดงเลย ต่อไปอันนี้ก็ขอเป็น อย่างนี้เลย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เอา อึ๊บ เออ อย่างนี้ โอเค หน้าตาเอาเป็นแบบ แบบนี้ละกันค่ะ นี่เหมือนเลย นี่คิ้ว คิ้วมานี้ รอยยิ้ม เอ้ย รอยยิ้มก็ประมาณนี้ละกัน เหมือนผู้หญิงมากกว่า โอเค นี่ โอ้ย แขนหาย หาแขนหน่อยเร็ว หาแขนหน่อย หาแขนหน่อย แขน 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 แขนอยู่ไหน เนี่ย แขน แขน นี่ มาแล้วค่ะ แต่ท่อนล่างนี่ ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้ หาก่อน หาก่อน นี่โอเค
เราจะมาแต่งตัวมิฟุริกันค่ะ แต่งตัวในฟุโกะเฟสแล้ว
โอเค น้องเขาก็เล่นอยู่เหมือนกัน แต่เราแค่อยู่กันคนละเรื่อง โอเค ตรงโบแล้วก็หน้า
เป็นคนละ เป็นเรื่องเดียวกันแหละ
เกมเดียวกัน แต่แค่นี่ แล้วก็นี่
แล้วก็แต่งตัวเดียวกันด้วย
นี่ค่ะท่านผู้ชมตรงนี้เราก็เสร็จแล้วนะ
แต่งตัวเดียวเหมือนกันค่ะ
save เลย เสร็จแล้ว save เลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมส่วนคนที่พูดอยู่ข้างๆเราก็คือ ลืมบอก คือ
โหมันเรามาขนาดนี้ค่ะ
ของขวัญน้องสาวนะคะ จะก็ประมาณนี้แค่ตอนนี้ฮึบ ทำไมตาคานาโอะมันแปลกๆ เดี๋ยว ไปปรับปรุงก่อน เอาไม่เกี่ยว ปรับปรุง ปรับปรุง ตาคานาโอะมันแปลกๆอ่ะ เดี๋ยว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 ตาคานาโอะ ตาคานาโอะ โอ้โห ตาหาย อืมมันไม่ได้ ตาคานาโอะไม่ได้อ่ะ อันนั้นมันใหญ่ไป อืม มันก็มีแต่อันเนี้ยท่านผู้ชม ให้ทำไงได้ มีแต่อย่างเงี้ย ฮะ ช่างเถอะ โอเคค่ะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย